สวัสดี เช้าวันเสาร์ เสาร์นี้ทำการ ตัดแต่ง กิ่งองุ่นหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นการพรุน พรุนองุ่น ซึ่งเป็นพืชที่ต้องตัดแต่ง เพื่อจะให้ออกลูกออกผลนะครับ เขาจะแทงช่อออกมาพร้อมกับ ลูก หรือว่าเรียกว่าช่อดอก ทำให้เราได้กิน ลูกอีกครั้งนะครับถ้าเราไม่ตัดแต่งก็จะไม่ได้กินนะครับ เป็นการพุน ตัดใบออกตัดกิ่งก้านออกกิ่งที่มีกิ่งเหลือทิ้งไว้เฉพาะกิ่งน้ำตาลนะครับ บริเวณตรงนี้เป็นโรงเรือน ด้านหน้าบ้านนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะฉีด สารกำจัดเชื้อราก่อนนะครับ เพื่อให้ พวกเชื้อราต่างๆที่เกาะอยู่ กิ่งก้านสาขาขององุ่นนะครับ กำจัดออกไปก่อนแล้วเราก็ จะทำการฉีดสารดอแม็ก เพื่อเร่งตา กิ่งต่างๆให้ออกพร้อมกันนะครับ ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่หลายๆสวนเขาใช้กันนะครับ ตอนนี้ก็ ยังยังพุนได้ไม่หมดนะครับ ก็มันร้อนนะครับต้องต้องพุน ให้ตัดกิ่ง ใบให้ออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแต่กิ่ง เปล่าๆนะครับ ด้านล่างของเราก็เป็นการ การปลูกในวงวงเข่งนะครับ อยู่ใช้อยู่ประมาณ ห้าต้นนะครับห้าเข่งนะนี่บริเวณโรงเรือนด้านหลังนะครับ ก็รอให้มันเย็นอีกครับอีกอีกสักพักหนึ่งแล้วก็เราจะมาฉีด สารกำจัดเชื้อรานะครับสารกำจัดเชื้อราที่เรา ผสมเองนะครับซึ่งไม่ใช้สารเคมีนะครับ เราจะใช้ น้ำเปล่าผสมด้วยน้ำขี้เถ้า น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มสายชู ก็น้ำน้ำส้มควันไม้บวกน้ำน้ำขี้เถ้าและ น้ำส้มสายชูนะครับ ผสมฉีด ให้ทั่วกิ่งก้านขององุ่นนะครับ เพื่อ เป็นการไล่นะครับไม่ใช่กำจัดโดยตรงครับมันเป็นเป็นสารเคมีที่มันไม่ใช่สารเคมีนะครับมันเป็น วัตถุจากธรรมชาติที่ไล่กำจัดแมลงที่ดีที่สุด ปลอดภัยสำหรับทั้งคน คนทำคนทำสวนนะครับ ประมาณนี้ครับเราก็ต้องฉีดให้ครบ ทั่วต้นนะครับ อันนี้เป็นโรงเรือน หลังบ้านนะครับ โรงเรือนไม่ค่อยสวยนะครับแต่ลูกออกมาสวยนะครับ ลักษณะสิงก้านตอนนี้ก็คือ ลักษณะของโรงเรือนด้านหน้าตรงนี้เป็นโรงเรือนด้านหน้าบ้านของ ก็จะมีต้นองุ่นอยู่ประมาณสี่ต้นนะครับ สี่สายพันธุ์ เพิ่งพุนครั้งแรก นะครับ เราก็ต้องฉีดฉีดให้ทั่วนะครับ กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ ฉีดเสร็จแล้วต้องทิ้งไว้อีกวันหนึ่งเราถึงจะมาพ่นดอแม็กนะครับ นี่ครับด้านหน้าด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ เราจะคุม เอาใช้พลาสติกคุมเข่งนะครับไม่ให้ฝน ตกใส่คือเราจะไม่ให้น้ำมันประมาณสิบห้าวันนะครับ เพราะว่า จะทำให้การผสม ข้างในตัวเพื่อที่จะแทงช่อออกมานะครับ มีทั้งช่อดอกแล้วก็ใบพร้อมกัน นะครับตามสูตร ที่หลายๆสวนเขาใช้กันนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ครับ ทั้งโรงเรือนด้านหน้าและโรงเรือน หน้าบ้านและหลังบ้านนะครับนี่ฮะเราจะคุมพลาสติก ไม่ให้น้ำฝน ตกลงไปใส่นะครับ ภาพรวม ก็ได้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ